บรรยากาศรอบๆทั่วไป เขาก็ยังเป็นอย่างนั้น ธรรมชาติมันครอบคลุม กินบริเวณพื้นที่กว้าง มนุษย์ประดิษฐ์ก็บรรเทาได้เพียง บางจุดเล็กๆน้อยๆบางประเทศที่เขาเขาหนาวที่นี่ หิมะตกอากาศติดลบ อันนั้นก็เดือดร้อนอีกแบบหนึ่ง มีเครื่องฮีตเตอร์ทำความร้อน บางบ้านก็มีเตาไฟ เพื่อได้กระจายความร้อนบรรเทาความทุกข์ทรมานจากอากาศหนาว ร้อนก็ทุกข์อย่างหนึ่ง หนาวก็ทุกข์อย่างหนึ่ง คือถ้ามันไม่พอดีแล้ว มันก็ทุกข์ บอกให้เดินสายกลาง ถ้ามันทำได้ ร้อนหนาวเนี่ยอย่างหนึ่ง แบบ ชังก็ทุกข์อีกแบบ ดีใจก็ทุกข์อีกแบบ เสียใจก็ทุกข์อีกแบบ แต่สรุปมันก็คือทุกข์นั่นเอง เห็นไหม มันจะหาอะไรที่ <coughs> ทำให้จิตใจเราไม่ขึ้นไม่ลงได้ นอกจากเดินตามธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า วิธีการที่จะทำให้ใจเรามันไม่ขึ้นไม่ลง ไม่วูบวาบ ก็เริ่มต้นจากการ รักษาศีลในเบื้องต้น <coughs> ทำให้มันมีอาการเป็นปกติ ศีลนี่แปลว่าปกติก็ใช่ การสำรวมระวัง กายเอาไว้ไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่นวาจาไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่น แม้กระทั่งความคิดก็รักษาไว้ไม่ให้มันเบียดเบียนผู้อื่น คนปกติจะไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียด เบื้องต้นนะ จากนั้นก็เจริญสติเจริญสมาธิ เหมือนเราทำอยู่ในเวลานี้ พยายามชั่ง ชั่งน้ำหนักของอารมณ์ หรือถ่วงดุล ถ่วงดุลความรู้สึก ไม่ให้มันไป สู่อดีตไม่ให้ไปสู่อนาคต ไม่ให้หนักไปทางรักไม่ให้หนักไปทางชัง ไม่ให้หนักไปทางดีใจไม่ให้หนักไปทางเสียใจแต่ให้อยู่ในปัจจุบันตรงกลางตรงนี้ เมื่อมันอยู่ตรงกลางได้ รักษาความสมดุลของจิตเอาไว้ได้ ความทุกข์ก็จะทุเลาลง ทุเลาลง อย่างเราทำกายนิ่งๆจิตนิ่ง กายนิ่งแล้วก็ให้จิตนิ่งด้วย หายใจเข้ายาวๆลึกๆช้าๆมีสติตามรู้อยู่อย่างนี้ <coughs> เข้ารู้ออกรู้ เมื่อมันจับอารมณ์ได้แม่น สติก็ประคับประคองอารมณ์ได้ดี ไม่เครียดไม่เกร็ง ทำเหมือนทำเล่นแต่ใส่ใจมันนิดหนึ่ง หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ต่อเนื่องไปให้ได้ หนึ่งนาทีเก่งมากเลยนะเนี่ย หนึ่งนาทีนี่ถือว่าเก่งที่สุดแล้ว เก่งมากๆที่เรามีสติรู้ลมเข้า ลมออก เล่น พระพุทธเจ้าใช้คำหนึ่งว่าชาณกีฬา กีฬาก็คือเล่นนี่แหละ ก็คือเพ่ง เพ่งลมหายใจเล่นอยู่กับการเพ่งลมหายใจเพ่งอารมณ์ เมื่อเราเห็นชัดเจนจิตก็จะวาง วางอดีตวางอนาคตวางรักวางชัง ตามแต่กำลังของสติจะทำได้ เมื่อทำได้กายก็จะเริ่มเบา กายเบาจิตเบา มันมีเป็นไปได้ทุกคน ถ้าทำถูกหรือมันพอดีปั๊บ ปีติเนี่ยเกิดมาก่อน กายเบาจิตเบา บางทีขนลุกสู้ น้ำตาซึม อิ่มใจอยู่อย่างนั้น สิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือ ความเมตตา เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ เมตตาต่อเหล่าสรรพสัตว์ ทุกดวงจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็น สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์เชื้อชาติศาสนาภาษาพูด ถึงปวงเหล่าเทพเทวดา เป็นเมตตาอปมัญญานุ่น ไม่มีขอบไม่มีเขต กว้างใหญ่ไพศาล สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะ ใจเราที่มันได้รับความสุขก่อนเนี่ย ถ้าใจเรายังเป็นทุกข์กระวนกระวาย ร้อนรุ่มอยู่เนี่ย มันจะเมตตาใครได้เรา มันมีแต่การแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด็ด ผูกโกรธผูกแค้นแล้ว ถ้าใจมันยังรุ่มร้อนยังกระวนกระวาย ถูกกดดันอยู่อย่างนั้น จะมีเมตตาก็มีบ้างประปรายคนที่มีอุปนิสัยดีๆหน่อย ก็จะเมตตาสงสารผู้อื่นแต่ตนเองก็ลำบากลำบนเต็มที่ แต่หากว่าใจเราได้เสพกับอารมณ์แห่งความ สงบความเป็นสุขอย่างนี้ มันไม่ต้องไปถามหา เหมือนเรามีเงินมีทองมีขนมนมเนย มันก็อยากแจกอยากแบ่ง อยากให้ อยากช่วยเหลืออยากแบ่งปัน ฉันใดก็เหมือนกัน ถ้าใจเรามีสมาธิหล่อเลี้ยง มีปีติโอบอุ้มอยู่ ความเมตตา ความเห็นใจความสงสาร ต่อเหล่าสรรพสัตว์เนี่ยมันก็จะมากมาตาม มันมีอย่างนั้นแล้วเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าก็บอกไว้อยู่อานิสงส์ ของเมตตาเนี่ย อาตมาก็ไม่ได้จำไว้เนาะ มันมาตรงนี้ เท่าที่จำได้คร่าวๆเนี่ยไม่ถูกศาสตรา ไม่ถูกยาพิษไม่ฝันร้าย แม้คนจะใส่ยาพิษก็จะปลอดภัย ถ้าเมตตามันถึงที่สุดนะ คมหอกคมดาบคมอาวุธก็ไม่ได้กิน ถ้าเมตตามันถึงที่สุด เวลาฝันก็จะไม่ฝันร้าย ไม่หลงลืมสติ เวลาตาย พระพุทธเจ้าชี้ไว้สอนไว้แนะนำไว้เนี่ย มันเป็นเรื่องเป็นไปเพื่อความสงบร่มเย็นเป็นไปเพื่อความมั่นคงของจิตทั้งหมด เพื่อบรรเทาทุกข์หมดทุกข์สิ้นทุกข์ มันจะเกิดได้ไม่ได้ก็ตามสติกำลังของการฝึกการฝนการภาคการเพียรของแต่ละคนนะ ไม่มีพระเจ้าไม่มีผู้พิเศษ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นมา จะมีพิธีกรรมอันใดก็ไม่ได้ทั้งนั้น แต่การฝึกการฝน ด้วยความภาคเพียรอย่างที่เราทำ ตื่นมาแต่ดึกลุกมาแต่เช้า ทำหน้าที่ของตน เดินจงกรมนั่งภาวนา ทำวัดสวดมนต์ แม้แต่เวลาที่เราบริหารวัด กวาดใบไม้ กวาดถนนล้างห้องน้ำห้องส้วม เราก็พยายามเจริญสติอยู่ เหมือนกับการเก็บหอมรอมริบสะสมพลัง ทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย เก็บพลังงานไว้ ถึงเวลาที่เราได้มานั่งเป็น เรื่องเป็นราวเป็นรูปแบบกายนิ่ง จิตก็จะนิ่งตามถ้าเราหลอมไว้ บางทีเราเดินอยู่มันก็เป็นได้ มันจับเป็นอารมณ์ ที่ชัดเจน ยืนก็เห็นชัดเจนว่าตนเองยืน นั่งก็เห็นชัดว่าตนเองนั่ง นอนก็รู้ชัดว่าตนเองนอน อันนี้ก็ไม่ผิดเด้ มีสติไปในกายเนี่ย อิริยาบถบัพพะ กายคตาสติ รู้เรื่อง กายคตาสติเนี่ยเห็นรูปร่างตนเอง แล้วก็ชำแหละตนเอง ให้เห็นเรื่องของกายตามความเป็นจริง ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุง อุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ความจริงมันเป็นอย่างนั้น ที่เราเห็น ผิวพรรณ จะสวยงาม เต่งตึงอะไรก็แล้วแต่มีออร่าที่เขาชอบพูด ผิวขาวผิวดำอันนี้เป็นภายนอก แต่ถ้าเลยหนังกำพร้าลงไปปุ๊บ จะผิวขาวผิวดำผิวเนียนผิวหยาบกร้าน เท่ากันเลย ผ่านหนังกำพร้าลงไป ก็จะเห็นน้ำเลือดน้ำเหลือง กลิ่นเหม็นก็จะฟุ้งออกมาทันที ถ้าเฉือนเนื้อออกเฉือนลงไปลงไปแล้วก็จะไปเจอ เส้นเอ็นต่างๆเห็นกระดูกเยื่อในกระดูก นั่นก็คือความจริง พระพุทธเจ้าสอนให้เราได้พิจารณา ให้มันเห็นความจริงในสิ่งที่เราหลง หลงไหมล่ะ เราหลงตนเอง หลงผู้อื่น หลงกาย ที่มันต้องยุ่งต้องยากกันอยู่นี่ เวียนว่ายตายเกิด ก็ตาม พระเณรผ้าขาวแม่ชีโดยเฉพาะพระเราเนี่ย พระเณร แม่ชีเนี่ยอยู่กันไม่ได้พระบวชแล้วอยู่ไม่ตลอด ก็เพราะหลงในกายเนี่ย เห็นว่ามันสวยมันงาม หลงตนเองด้วยหลงผู้อื่นด้วยหลงกายตนเองหลงกายผู้อื่น มันสวยมันงามมันน่ารัก ก็ว่าไปตามแต่สังขารมันจะปรุง เราก็มองด้านเดียว ก็จะเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไขมันต่างๆ โอ้ มันก็น่าดูเหมือนกันน่าพิจารณาเนี่ย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงมันก็จะบรรเทาความหลง บรรเทาความยึดมั่นถือมั่น บางทีก็เด็ดขาดไปเลย อย่างพระอรหันต์ในสมัยครั้งพุทธกาล เราก็จำไม่ชื่อไม่ได้เนาะ พระท่านก็เจริญกรรมฐานอย่างนี้แหละ กายคตาสติ ท่านอาจจะเจริญเรื่องของอัฐิ ไล่กระดูกตั้งแต่กะโหลกศีรษะไปถึงกระดูกนิ้วเท้า พอเดินไปตามทางผู้หญิงคนหนึ่ง ยิ้มให้ท่าน ยิ้มหวานมา แต่ท่านมองไปเห็นฟันนั้นมันเป็นกระดูก วาบทีเดียว อุปทาน ที่มันเคยผูกมัดรัดรึงเอาไว้ ว่าสวยว่างามน่ารัก มันกลับกลายเป็น เห็นเป็นโครงกระดูก แล้วก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เป็นทุกข์สุดท้ายก็แตกสลาย ท่านเป็นพระอรหันต์เลย นี่ ดังนั้นเราฝึกฝนแม้เราจะทำงานอยู่บ้าง ถ้าเราไม่ทิ้ง ถ้าเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งอารมณ์พระกรรมฐาน เก็บไว้เรื่อยๆสั่งสมพลัง สติไว้เรื่อยๆเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย เวลาพักก็เอาหน่อย ทำงานมันเหนื่อยนั่งก็ดูลมเข้ารู้ออกรู้ เข้ารู้ออกรู้สั่งสมพลัง ถึงเวลามาทำจริงอย่างนี้ ในอิริยาบถท่าทางของผู้บำเพ็ญ กายก็นิ่ง ไม่เคลื่อนไหวมันก็ง่ายที่ใจจะนิ่งตาม นั้นการสำรวมเรา กระเริกเฮฮา อย่าสนุกสนานเกินไปแล้วก็อย่าเครียด เกินไป รู้ สภาวะ ที่มันเกิด อย่างเราดูลมเราก็เห็นลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก หรือว่าใครจะดูอารมณ์ความรู้สึก ตอนนี้มันเป็นยังไงมันพอใจไม่พอใจหงุดหงิดขุ่นเคืองอะไรมันก็ดูได้หมด ทั้งกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนา ธรรมานุปัสสนา แต่มันต้องเริ่มต้นไปตรงนี้ก่อน ตรงกายานุปัสสนาเนี่ย อานาปานสติก็เป็นส่วนหนึ่งของกายานุปัสสนาคือส่วนเริ่มต้นส่วนที่มันอยาก หรือจะดูรูปยืนนั่งนอนก็อย่างที่ว่า พุทโธพุทโธก็ส่วนหนึ่งของอานาปานสติ ฝึกให้ใจนิ่งใจสงบใจมีพลังกร มันก็ไม่ได้ใช่วันเดียวหรอก บุญบารมีเรายังไม่เต็มเปี่ยมยังไม่มากมาย แล้วค่อยสั่งสมสั่งสม อย่าลืมว่าเรามาเพื่อฝึก ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาพระสงฆ์องค์เณร ผ้าขาวไม่จีเรามาวัดเราก็เพื่อมาฝึก เรายังไม่ใช่คนเก่งเรายังไม่ใช่คนเด่นคนดีอะไร เราเป็นผู้มาฝึกมาฝน ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราก็ไม่พ้าย ไม่ละความเพียร เราก็จะพยายาม ไว้ให้เสมอเสมอ มีทั้งความเพียรความพยายามความตั้งอกตั้งใจ อย่างพูดเมื่อคืนนี้ เรามาเพื่อลดเพื่อละไม่ใช่มาแข่งมาขัน มาถือนั่นถือนี่มันเหนื่อย แล้วมันไม่ใช่ประโยชน์จริงด้วย ได้เป็นนั่นเป็นนี่ มีคนยกย่องนับหน้าถือตา มันไม่ใช่ประโยชน์อะไร ไม่ใช่ประโยชน์ที่เราหวังประโยชน์ที่เราหวังก็คือความสงบความร่มเย็น สงบกายสงบใจเย็นกายเย็นใจ ไม่เดือดร้อนไม่เป็นทุกข์ มีสิ่งใดมากระทบไม่ว่าจะว่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเราก็ปล่อยได้วางเป็น เมื่อปล่อยได้วางเป็นมันก็เย็นกายเย็นจิตเย็นเป็นสุข ความทุกข์ก็หลุดพ้น อย่างที่ว่า ฝึกเอาเองทั้งนั้นเนาะ วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้แหละ ถ้ามารู้สึกหมดแรง หมดแรงที่จะพูด พรุ่งนี้ เราจะต้องดูแลลูกหลาน สามร้อยกว่าชีวิตไปอย่างนี้ เราก็คงได้เตรียมที่ พักที่อาศัยให้ลูกหลานพอสมควรแล้วล่ะ อันเราก็ต้องพักเตรียมตัวเหมือนกันทั้งพระคุณเจ้า นะทั้งญาติโยมด้วยเนาะ ก็คงจะเท่านี้แหละ ชวนให้เราร่วมทำบุญ ไปงานปฏิบัติธรรมที่ บ้านตำหนักไซ ไป วิ่งไปแป๊บหนึ่งประมาณกิโลหรือสองกิโล ก็ไม่แน่ใจมันก็จะมีทางน้ำประปาอยู่ซ้ายมือ ถ้ามาจากทางสำโรงเกียรติ ทางกันทะลักมาผ่านกันทะลักมาทางสำโรงเกียรติ ก็จากวัดสำโรงเกียรติมาแล้วก็วัดตำหนักไซ เลยมาก็จะมีถังน้ำประปาหอสูงอยู่ขวามือ เราก็เลี้ยวซ้าย บ้านตาเหลานั่นแหละ ลานมัน ในวันที่สิบแปดตอน สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเป็นต้นไป มีเต็นท์เอาเต็นท์มากางทำวัดสวดมนต์ฟังธรรมเสร็จ เราก็กางเต็นท์นอนดูแสงเดือน รับลมเย็นๆตั้งแต่สมัยก่อนก็มีลูกปืนมาตกเล่นอยู่ พวก อาร์ พี จี พวกระเบิดมันตกมาถึง เพราะเป็นชายแดนกับพี่น้องเขมร นะเขา ดูเดือนดูดาวรับลมเย็นๆสบายๆผ่อนคลาย นะวันที่สิบแปด สิบเก้าวันอาทิตย์ที่สิบเก้า ถ้าวันอาทิตย์ที่สิบเก้าเราก็ รับบิณฑบาตนะผู้ที่จะมาร่วมใส่บาตรทำบุญก็เช้านิดหนึ่งประมาณสักหกโมง ไม่เกินหกโมงเพราะว่ามันไม่มีที่อาศัย มากนักนะ มันยังไม่มีร่ม นะก็เอาประมาณนั้น ส่วนผู้ที่จะเดินทางร่วมไปปฏิบัติธรรมร่วมทำบุญที่สกลนคร ก็ลงชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้นะเวลาไม่นานนะ เวลาไม่นานถ้ามาก อย่างไรจำนวนเท่าไหร่เราก็จะคำนวณรถถูกวันที่ยี่สิบเอ็ดเดินทางตั้งแต่เช้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อาจจะเสร็จกิจกรรมกี่โมงก็ตามบ่ายสองบ่ายสามเราก็เดินทางกลับ นะเพราะว่ารถถ้าเป็นรถทัวร์ก็คงต้อง จ่ายเงินเขา ถามเขาวันนั้นเขาบอกว่า วันหนึ่งก็คือสิบสองชั่วโมง วันหนึ่งสิบสองชั่วโมง แต่วันหนึ่งเรามันยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเป็นสองสามวันวันละหมื่นสอง ก็จะเป็นเงินมากมายนะทีนี้ เราก็ต้องรีบกลับถ้ามันจำเป็นต้องเป็นรถทัวร์ นะถ้ามันสมควรก็ดูเหตุการณ์อีกทีหนึ่งฉะนั้นผู้ที่จะร่วมเดินทางก็จงรีบลงชื่อ จะได้คำนวณจัดการให้มันถูก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หลังจากนั้นก็ งานบุญทอดผ้าป่าคืนวันที่หนึ่ง เราฟังธรรมกันที่นี่ ตารางเวลากำหนดการต่างๆก็จะเหมือนกับงานกฐิน สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกามานั่งสมาธิตรงนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเดินจงกรมออกไปข้างนอกสามมะพร้าวนาฬิเกขึ้นภูเขา กลับมาทำวัดสวดมนต์ฟังธรรม จะสว่างไม่สว่างก็ดูเหตุการณ์ วันที่สอง สองโมงเช้าถวายภัตตาหารตั้งแถวใส่บาตรรับประทานอาหารร่วมกัน สิบนาฬิการวมกันที่นี่แล้วก็แห่ต้นผ้าป่ากันหลอนปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ จริงๆก็คือการไปสำรวจถนนที่เราเทลาดยางนี่แหละ วันนี้ก็ได้ส่วน หลังศาลาใหญ่สี่แยก สี่แยก ไปทาง โบสถ์เนาะสี่แยกห้องน้ำไปทางฝั่งทิศตะวันออก ก็โค้งไปถนน หน้าหน้าโบสถ์แล้วก็มาจนถึง สี่แยก กุฏิม่วงมิตร ถึงสี่แยกกุฏิม่วงมิตรแล้ว พรุ่งนี้ก็น่าจะผ่านกุฏิหลังใหญ่หลังธรรมสภาลานหินโค้ง หลังศาใหญ่ศาลาใหญ่ไปจนถึงโรงรถ นะไปถึงโรงรถพรุ่งนี้ก็น่าจะจบฝั่งนี้ เราคิดว่าแถวโรงเรือนโรงนอนเรือนนอนชายโรงรถตรงนั้นคงไม่ไม่เทหรอก นะมันมีแดดอยู่มันไม่ลื่น นะงบประมาณก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง แล้วเผื่อมันได้ขยายถนนข้างหน้าเราก็จะเสียเปล่าเฉยๆแล้วก็จะมีรอบศาลาจากหน้าวัดเข้ามาแทงไปจน มาถึงหน้าศาลาใหญ่ทะลุไปถึงโบสถ์ นะก็คง อีกสามวันสี่วัน จะจบไหม น่าจะจบนะเพราะว่ามันจะยากยุ่งอยู่ก็วันนี้ โอ้ไม่เนาะมันก็จะมีเข้าไปทาง เรือนนอนผู้หญิงอยู่ เส้นนั้นเส้นหน้าศาลานอกไปที่เรือนนอน แล้วก็คิดว่าตรงนี้ ไปห้องน้ำเนี่ย ถนนเล็กๆเนี่ยก็น่าจะทำให้ ให้มันได้ ไปจนเกือบถึง นู่นแหละกุฏิโยม แม่ชีเดือนโยมวิไลวันโยมเพลินนู่นแหละ เพราะถ้าเดินไปทางนี้ก็กลับไปก็ต้องเดินถนน คอนกรีตที่มันมี ตะไคร่น้ำอยู่อาจจะไปล้มตอนปลายนั้นก็ได้ ไปจนถึงทางแยก ให้มันปลอดภัยไปก่อน ก็คงจะอีกไม่เกินสัปดาห์เอา คิดไปอย่างมาก แต่ตรงปูทางใหญ่ๆนี่มันง่ายเพราะมันจะใช้รถปูเลยไม่ใช่คน ดำใส่รถปูมันก็จะวิ่งเทปุ๊บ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 ให้บดตามเลยก็ง่าย แต่ถนนที่เราทำในป่ามันเล็กรถเข้าไม่ได้ ก็คนเข็นรถเข็นไปทีละน้อยทีละน้อยก็เขี่ยเอา กะระยะว่ามันกี่เซนกี่เซนแต่ถ้ารถปูเนี่ยมันกำหนด กดคอมพิวเตอร์เอาเลยว่ามันจะใช้ กี่เซนก็วางไปตามนั้นมันก็ง่าย ก็อาจจะ ไม่เกินห้าวันนะนับจากนี้ไปก็น่าจะจบ นะ วันนี้ก็ใช้เวลาเท่านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่สงบร่มเย็น อายุมั่นขวัญยืนเจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ